สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับวันนี้มา My Singing Monsters กันต่อนะครับ รับน้องอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Fire Heaven นะครับ มีตัว Common นะ Common นะครับ7/22ครับ มีทั้งหมด 22 นะครับ 22 น้องนะ Rare 15 Epic 10 นะครับ ตัว season นะครับ มีอยู่ 3 แล้วก็ตัวของ costume นะครับ 78 นะ ให้ผมได้ costume มา 1เหรอ ได้ costume ตัวไหนมาเนี่ย ไม่มั่นใจเลยอ่ะ ไม่มั่นใจว่าได้ costume ตัวไหนมาครับเนี่ย อ๋อ ตัวหินแน่ๆเลย ของหินใช่ไหม นี่ไงอ๋อ ผมก็นึกอยู่ตั้งนานว่าได้ตัวไหนมานะครับ อันนี้ตัวที่อยู่ในโรงแรมนะครับ ก็จะมีน้องไฟนะครับ น้องนกนะครับ มีกองหินนะครับ มีตัว ปลาคอปเตอร์นะครับ ต้องผมจะเรียกว่าอะไรปลาคอปเตอร์นะครับ แล้วก็มีนกไฟนะครับ วันนี้มารับน้องใหม่กันนะครับเพื่อนๆจ้ะ ปึ๊ก ดอกทานตะวัน จุดตัวเอง ก็ยอมทันใด ไอ้รู้เป็นไฟขึ้นมาเป็นต้นไม้นะครับ ผสมกับไฟนะครับ ออกมาเป็นดอกทานตะวันนะแต่แบบโอ้รูปร่างค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ใช้ได้เลยนะ Flower นะครับชื่อ Flower ใช้ได้เลยอะ หน้าตาขึงขังด้วยนะ เท้าหนึ่งนี่มีอยู่2นิ้วนะครับ น่าจะเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับ นิ้วชี้หายไปนะครับ นิ้วชี้ที่หายไป โอ้หน้าตาขึงขังอะ <laughs> ไหนดูสิโอ้โห แล้วแบบ เขาแบบเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นน้องที่แบบมายืนอยู่ตรงกลางแล้วแบบดูสง่าผ่าเผยอะ มีน้องนี่ด้วยนะครับ โอ้โห20 ชั่วโมง โอ้โหอันนี้ใช้เวลานานเลยนะเพื่อนๆครับ ฮูก้าชูก้าชู ฮูก้าชูก้าฮูก้าชู รับก่อนนะครับรับก่อนรับของก่อน ว้าย ไหนดูซิ ต่อไปเราควรจะ บีดตัวไหนดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้แน่ๆเลยอันเนี้ย ที่ตัวที่กำลังฟักอยู่ล่าสุดนะครับ ต่อไปต้องเป็นลมแล้วนะเป็นสายลมนะครับ เป็นนกนะนกหินไฟแล้วก็นกต้นไม้ไฟนะครับ หินไฟถ้าหินไฟก็ต้องเป็น อันนี้สองตัวนี้นะครับ อ๋อแต่เราผสมเอานกออกมาผสมได้นะครับ ตัวนี้เป็น ผลผลิตของต้นไม้นะครับต้นไม้อันนี้นะ ผสมกับน้องไฟน้องไฟผมเก็บไว้นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะ ตอนนี้ เก็บเข้าโรงแรมไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้องเอาตัวของน้องนกนะครับ ก็ ป้อนขนมให้ขึ้นเลเวล4นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อเอาไว้ผสมนะ ก็เป็นนกนะครับ นกนะอันนี้นะนก ผสมกับนี่นะ10 ชั่วโมงผสมติดด้วยนะเพื่อนๆ <coughs> เจาะหูด้วยนะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งหูผมต้องเรียกว่าอะไรเขาหันหน้ามาฝั่งเนี้ยเนี่ย ฝั่งขวามือเราแล้วกันนะครับนี่มีเจาะหูนะ1 ติ่ง2 ติ่งเจาะ4 รูนะครับแล้วก็ห้อย3 อันนะ แล้วก็มีห้อยแถวหน้านี่ด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ตัวของต้นไม้นี่เป็นเชิงเทียนนะครับ แล้วก็เป็นเทียนนะนี่เห็นไหม เป็นแบบเชิงเทียนเล็กเชิงเทียนกลางแล้วก็เป็นเชิงเทียนใหญ่นะครับสวยเลยอะแล้วก็มีแบบเทียนแบบตั้งๆนะครับ ไม่อยากเอาออกเลยอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมรู้สึกว่าสวยอะเนี่ย ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงให้แบบน้องสามารถแบบไปยืนหลบตามมุมตามซอกอย่างนี้ได้นะครับ สวยนะครับ <coughs> เป็นเกาะที่ค่อนข้างสวยแล้วก็มีน้องสติทนะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะมีน้องสติทนะครับคอยบินอยู่นะครับ หลบหายไปแล้วหายไปแล้ว <laughs> อยู่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้ว นี่ครับ <coughs> วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ รับน้องใหม่นะน้อง ต้องเรียกว่าดอกทานตะวันแหละเนาะนะครับ เป็นต้นไม้ผสมกับไฟนะครับแล้วก็ ฟักน้องตัวใหม่แล้วก็บีดน้องตัวใหม่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกาะนี่นะ ไฟเฮเว่นนะครับเกาะไฟเฮเว่นนะครับ นี่นะ อันนี้ผมขยายเกาะไปขยายโรงแรมไปหนึ่งขยายตัวของปราสาทไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็รอขยายรอบสองนะครับใช้เงิน 300,000 เหรียญนะ ไม่ 300,000 ขออภัยด้วยนะครับ3 ล้านเหรียญนะครับ3 ล้านเหรียญ วันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับมาคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ มารับน้องให้เพื่อนๆดูนะครับUTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> มีคอมเมนต์อะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยครับอ๋อ เพื่อน เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย 4000446150 NE ID นี้นะเพื่อนๆนะตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่1ท่านนะครับ 4000446150 NE นะครับ เพื่อนๆก็ add กันมาได้นะ add กันมาได้หรือว่า ถ้าใคร add ไม่ได้แปลว่าต้องไป add อีก ID นึงครับเป็น ID ที่ผม stream มาเพื่อนๆก็ไปดูใน stream ครับ คือผมจะบอก ID อยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น ID ที่เอาไว้สำหรับลงคลิปนะมีเพื่อนอยู่คนเดียวเองนะเพื่อนๆ ใครสนใจจะ add มาเป็นเพื่อนกันก็ยินดีเลยนะครับ ผมจะบอกไว้ประมาณสักต้นคลิปถ้าเพื่อนๆมาดูกันท้ายดูจนจบถึงท้ายคลิปอ่ะก็น่าจะนะครับน่าจะเห็น ID นะผมว่าผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะ แต่เพื่อนๆก็ยังสอบถามมาอยู่นะครับว่า ID อะไรนะ <laughs> ดูคลิปกันไม่จบใช่ไหม เสียใจอ่ะ อันนี้ก็พยายามทำคลิปให้สั้นลงแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับUTriedGamer แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ